สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมพระเครื่องทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มารู้จักกับพระถ้ำเสือนะครับกุวัดเขาถ้ำเสือจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ว่ามีประวัตินะครับ ความเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับพระถ้ำเสือนะครับเป็นพระประทับนั่งปางมารวิชัยนะครับ สร้างจากเนื้อดินเผาผสมผง บางท่านว่าสร้างด้วยดินผสมเกสรนะครับ ส่วนด้านศิลปะของพิมพ์ทรงนั้นบางท่านว่าเป็นศิลปะแบบอยุธยาบางท่านว่าเป็นอู่ทองล้อธราวดี กุแตกครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2487 บริเวณเขาถ้ำเสือ จึงพากันเรียกว่าพระถ้ำเสือ เรื่องการกุแตกนี้มีบันทึกไว้ว่าเมื่อปีพ.ศ. ดังกล่าวมีชาวไร่ผู้หนึ่งได้ขึ้นไปหามูลค้างคาวบนเขาเสือ เมื่อเข้าไปในถ้ำพบพระเครื่องที่มีพิมพ์ค่อนข้างพิกลอยู่อย่างมากมายจึงขนลงมาจำหน่ายจ่ายแจกกันไปหมด ต่อมาพบอีกหลายกุในถ้ำบ้างบนเนินเขาบ้างและตามวัดบ้าง พระถ้ำเสือที่พบครั้งแรก เนื้อพระจะละเอียดแน่นและนุ่ม โดยมีทั้งหมด3สีคือ เหลืองแดงและเขียว ในด้านการแบ่งแยกพิมพ์นั้นท่านผู้รู้ได้แยกแยะไว้กว้างๆด้วยการ4พิมพ์คือ พิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก และพิมพ์จิ๋ว แต่ละพิมพ์ก็แบ่งย่อยออกไปตามลักษณะรูปพระพักตร์ได้อีกนะครับเช่นพระถ้ำเสือพิมพ์เล็กหน้าตุ๊กตา พระถ้ำเสือพิมพ์เล็กหน้าแก่เป็นต้น พระถ้ำเสือนั้นมีการพบในถ้ำต่างๆที่เขตอำเภออู่ทองสาเหตุที่เรียกว่า พระถ้ำเสือนั้นเนื่องจากการพบครั้งแรกนั้นพบที่เขาเสือและพบที่ในถ้ำจึงเรียกพระชนิดนี้ว่าพระถ้ำเสือในประมาณปีพ.ศ. 2487 ชาวบ้านตำบลเนินพับพาซึ่งมีอาชีพเก็บมูลค้างคาวมาขายเข้าไปหามูลค้างคาวที่ในถ้ำที่เขาเสือ ในขณะที่โกยมูลค้างคาวมาขายนั้น ก็พบพระถ้ำเสือติดออกมาด้วยแต่ก็ไม่ได้สนใจเท่าไรนัก และอีก 5-6 ปีต่อมาก็ได้พบพระถ้ำเสืออีกเป็นจำนวนมาก และครั้งนี้ได้นำพระถ้ำเสือ ไปขายที่ตลาดอู่ทองและมีบางคนในตลาดเคยเห็นพระถ้ำเสือและบอกว่าในสมัยก่อนก็เคยมีคนพบพระถ้ำเสือมาก่อนหน้านี้แล้วเช่นกัน สำหรับพระถ้ำเสือเป็นพระเนื้อดินผสมเกสร ถูกค้นพบในบริเวณถ้ำเนินดิน และเจดีย์ในเขตพื้นที่อำเภออู่ทอง เช่น ในถ้ำเขานกจอด เจดีย์เขาพระ เขาวงพาด วัดหลวง และเขาดีสลัก เป็นต้น เป็นพระที่แตกกุขึ้นมาจำนวนหลายพิมพ์ โดยจำแนกนะครับ เป็นพิมพ์หลักๆ คือ พิมพ์ใหญ่ จำแนกเป็นพิมพ์หน้าหนุ่ม พิมพ์หน้านาง พิมพ์กลาง จำแนกเป็นพิมพ์หน้าฤาษี พิมพ์หน้าหนุ่ม พิมพ์เล็ก จำแนกเป็นพิมพ์หน้าหนุ่ม พิมพ์หน้าแก่ พิมพ์สังคติ และสุดท้ายนะครับ พิมพ์ต้อหรือพิมพ์จิ๋วนั่นเองนะครับ ในพระบางกุอาจมีครบทุกพิมพ์นะครับ แต่บางกุก็อาจปรากฏเฉพาะบางพิมพ์ โดยสามารถจำแนกออกเป็น3สีนะครับ คือสีเหลือง สีแดง และสีเขียวนะครับ ประวัติพระถ้ำเสือ กุวัดเขาถ้ำเสือ จังหวัดสุพรรณบุรี ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ